วันนี้เราพามาดูครับ โครงการ สาม อาร์ ร่วมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ของโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภาปัดพึ่งพันธ์ครับในนามตัวแทนสุภาและเพื่อนของผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิรินภาพรกันหา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกษราพรพันธ์อุ่น
พวกเราคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรกับโครงการ สาม อาร์ ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญครับ
ที่มาที่ไปของโครงการ สาม อาร์ เป็นยังไงครับ
ปัญหาของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรนะครับ คือนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรขาดการมีจิตสาธารณะ และทิ้งขยะไม่ถูกที่นะครับ จึงทำให้พวกเราจึงประชุมหารือกัน ซึ่งก็ได้ผลมาคือ ให้นักเรียนมีแก้วส่วนตัวนะครับ ก็คือแก้วพลาสติกไว้รองน้ำกินนะครับ วิธีแก้ปัญหาคือ เรานะครับก็คือการคัดแยกขยะ ด้วยหลัก สาม อาร์ เนี่ยน่าจะมีก็ก็จะมี reduce reuse recycle นะครับ
แล้วที่เราจะไปไหนครับเนี่ย
ตอนนี้คือเราจะไปทางคัดแยกขยะตรงนู้นครับ
จุดคัดแยกขยะใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเชิญพาไปเลยครับ
นี่คือคุณครูที่ปรึกษาของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูกัญญารัตน์จอยเอกาค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาเนาะ
นี่คือที่คัดแยกขยะของเราค่ะ
ก็จะมีขวดพลาสติกนะครับ สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็ถ้วยแก้วพลาสติกนะครับ ก็สามารถรีไซเคิลได้เหมือนกัน แล้วก็ขวดแก้วโลหะนะครับ อันนี้ก็รีไซเคิลได้เหมือนกัน
โรงพักขยะของเรานะคะ ขยะที่อยู่ณตรงนี้คือขยะที่เราคัดแยกมาตั้งแต่ห้องเรียนและจุดคัดแยกขยะค่ะ ที่เรานำมาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้คนรับซื้อของเก่ามารับซื้อไปค่ะ
เสร็จจากนี้เราจะไปไหนต่อครับเนี่ย
พาไปดูการคัดแยกขยะของห้องเรียนเรา
ไปอะไรนะครับ
พาไปดูการคัดแยกขยะของห้องเรียนเราค่ะ
อ๋อโอเค ไปทางไหนครับนำทางเลย let's go สังเกตดูนะครับในโรงเรียนแทบจะไม่เห็นขยะเห็นถุงพลาสติกแก้วน้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่านักเรียนของเรานี่ก็ถือว่ามีความรับผิดชอบในการ ดูแลขยะเป็นอย่างดีนะครับ น่าชื่นชมน่าชื่นชมนะครับโครงการโครงการนี้หรือโครงงานนี้น่าจะ ไปได้ดีนะครับต้องทำต่อเนื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณครูประจำชั้นป หก ครับผม
นี่คือคุณครูที่ปรึกษาโครงงานของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูจรัสวลัยสนทนาค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้น้องๆโครงงาน สาม อาร์ นะครับพามาเยี่ยมชมห้องเรียนแต่ละห้องที่ในการขยะขยะครับขออนุญาตให้น้องเขาพาเดินชมนะครับ
ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
คือการคัดแยกขยะด้วยหลัก สาม อาร์ นะครับ ก็คือจะแยกถังขยะออกเป็นสองถังครับ อันนี้คือถังขยะทั่วไปนะครับ อันนี้คือก็คือถังขยะรีไซเคิล
แล้วมุมนี้นะครับเป็นมุมอะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้เป็นมุมรางวัลคุณธรรมค่ะ
ครับ
เราจะได้รางวัลจากการที่เราทำความดีค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราทำความสะอาดห้อง เราก็จะได้ดาวค่ะ
ครับผมแล้วดาวนี่มีประโยชน์อย่างไรครับเมื่อมีเต็มขวดเต็มโหลแล้วเนี่ย
คุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายเนาะที่ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนของเราได้ได้รักการทำงาน ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับเราจะพาไปได้ต่อครับนักเรียนของเราสามคนนี้
ไปห้องเรียนการงานอาชีพค่ะ
อะไรนะครับ
ไปห้องเรียนการงานอาชีพการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ค่ะ
ไปห้องเรียนวิชาการงานอาชีพ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็
นี่คือห้องการงานอาชีพนะครับ ซึ่งมีครูผู้สอนคือ นางสาวกัญญารัตน์จอยเอกานะครับ เชิญครับ
ครับผมเชิญนำเลยครับ
เรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำกระถางต้นไม้ค่ะ
ทำทำต้นไม้วิชาอะไรครับเนี่ย
การงานการงานค่ะ
การงาน
ทำกระถางต้นไม้จากอะไรครับ
น้ำตกค่ะ
อะไรนะ
พัสดุที่พัสดุที่ใช้แล้วค่ะ
โอ้โหอันนี้ทำเป็นอะไรครับเนี่ย ทำเป็นอะไรครับ ทำเป็นอะไรครับ
น้ำตกค่ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลงานที่ได้จากโครงงาน สาม อาร์ ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งได้บูรณาการทางด้านวิชาการงานอาชีพศิลปะนะครับ ทางเราขอขอบคุณที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองยีหนองไทรและโครงงาน สาม อาร์ ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อมนะครับ